สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว หลายคนอาจจะสงสัยว่า เรียนจบมาแล้ว มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว สุดท้ายเราต้องจ่ายภาษี และไปยื่นภาษีเลยหรือเปล่า แต่ในความเป็นจริง อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น โดย ไม่ละเอียดดังนี้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ มีเงินเดือนเท่าไหร่ ถึงต้องยื่นภาษี หากมีเงินเดือน หรือมีรายได้จากหลายทางเกิน 10,000 บาทต่อเดือน วงเล็บ 120,000 บาท ต่อปี ต้องยื่นภาษีทุกคน คนที่มีรายได้ 10,000 บาทต่อเดือน ไม่มีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการ เนื่องจากกฎหมายกำหนดให้ผู้มีเงินได้ จะต้องยื่นแบบแสดงรายการหากมีเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 แห่งประมวล รัชดากร เกิน 120,000 บาท สาเหตุที่กฎหมายกำหนดเช่นนี้ เพราะเมื่อผู้ที่มีเงินได้ 120,000 บาทต่อปี ยื่นภาษี แล้วใช้สิทธิ์ลดหย่อนส่วนตัว 60,000 บาท รวมกับสิทธิ์หักค่าใช้จ่าย 50% ของเงินเดือน หรือ 60,000 บาท เท่ากับว่า เงินได้ 120,000 บาท ค่าใช้จ่าย 60,000 บาท ค่าลดหย่อน 60,000 บาท เท่ากับเงินได้สุทธิ0 บาท จึงไม่ต้องยื่นภาษี หมายความว่าเด็กจบใหม่ ได้เงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 บาท หรือมากกว่านั้น ก็ต้องยื่นภาษีตามกฎหมาย แต่ไม่ต้องตกใจไป เพราะการยื่นภาษีไม่ได้หมายความว่าจะต้องเสียภาษีเสมอไป หลายคนเข้าใจผิด ว่าการยื่นภาษีและเสียภาษีเป็นเรื่องเดียวกัน หากจะอธิบายง่ายๆ การยื่นภาษี คือการที่บุคคลที่มีรายได้มากกว่า 10,000 บาทต่อเดือน ต้องยื่นแบบแสดงรายการเงินได้ปีละ1ครั้ง การเสียภาษีคือ ขั้นตอนหลังจากที่ผู้ยื่นภาษีเรียบร้อยแล้ว จะเสียภาษีก็ต่อเมื่อ มีเงินได้หรือมีรายได้ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีเท่านั้น ส่วนจะต้องเสียภาษีหรือไม่นั้น ไปดูที่ข้อต่อไปนี้ได้เลย ต้องเสียภาษีเท่าไหร่ ก่อนที่จะรู้ว่าเราต้องเสียภาษีเท่าไหร่ ต้องรู้ก่อนว่าเรามีรายได้สุทธิเท่าไหร่ โดยการคำนวณรายได้สุทธิคือ รายรับทั้งปี ลบค่าใช้จ่าย ลบค่าลดหย่อน เท่ากับรายได้สุทธิ เมื่อรู้ว่าตัวเองมีรายได้สุทธิเท่าไหร่เรียบร้อยแล้ว จึงนำมาเทียบว่ารายได้สุทธิของเราอยู่ในระดับใด และอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีหรือไม่ ซึ่งเกณฑ์ย่อมแตกต่างกันออกไป ตามรายได้สุทธิที่ได้รับ ยิ่งรายได้สุทธิมากเท่าไหร่ยิ่งเสียภาษีมากขึ้นตามไปด้วย สามารถดูได้จากตารางอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ